สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA ALTIS นะ หนึ่งจุดหก E เป็นรุ่น CNG นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด จด สิบสาม ครับคันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะ ป้ายทะเบียนนี้เป็นไทยนะสำหรับออกลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มเลยครับฟรีเงินดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ด ปี ส่วนรถเป็นสีเทานะบริบางเดิมครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะภายในเป็นเบาะหนัง แอร์แบ็กคู่ ภายในก็สวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ สภาพพร้อมใช้งานได้เลยครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตรนะครับ เป็นรุ่น CNG โรงงานนะ ติดแก๊สจากโรงงานนะครับ ประหยัดนะครับ ประหยัดเดินทางไกลนี่ประหยัดนะครับ ไมล์ก็หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตรเท่านั้นนะ วิ่งน้อยนะครับ สนใจได้ดูรถได้ที่เขตบางแคนะครับ เพชรเกษม เจ็ดสิบเอ็ด กรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ หรือจะดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ